นะครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่บ้านตาหลินะแล้วผมให้ตาหลิแนะนำว่าวันนี้มีนกอะไรบ้างสวัสดีครับจาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับของเรามีที่เด็ดอะไรบ้างวันนี้ตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย
นกตัวนี้เป็นนกสองกุกสามกุก
นะ
เลียวกุกเดียวอยู่ในตัวเดียวเลย
ตัวนี้นะ
เออ
โอ้ ไปทั้งหลิวทั้งสามกุกทั้งสองกุกกุกหนึ่ง
เออ
ตัวนี้นะ
เออ
เรียก มีคารมเปลี่ยน
เออ มีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมี
เรียก แม่เจ้าพุทโธโกโกนะ
อืม มีเปลี่ยน
ตัวนี้เปลี่ยนดีนะ
อืม
เจ้าพุทโธโกโก ตัวนี้เปลี่ยนดี เรียกคำเปลี่ยนคำนะตัวนี้นะ
เออโอ้ย ออกป่าแล้วยิ่งคักอยู่บ้านมันยังไม่อยากจะเปลี่ยนเท่าไหร่
เหรอ
เออถ้าออกป่าเห็นนกป่านี่สับดีจังเลยแหละ
ตัวนี้นะ
เออ
เรียก เปลี่ยนเนี่ย โอ้โหเรียกคำเปลี่ยนคำเลยเนาะ
เออ ออกป่ายิ่งเห็นนกป่ายิ่งคักยิ่งสับยิ่งเปลี่ยนไว้
เออ เจ้าพุทโธโกโกโก
เออ
เปลี่ยนทุกคำเลยเนาะ
เออ โอ้ยเอาไปต่อเอาทุกคำเลยแหละ
ตัวนี้ตาต่อมาได้จากไหนเนี่ย
สลับ เอาอันเออเนี่ย
ฮะ
ฝายบานิบุเนี่ย
เหรอ
ฝายบานิบุ
ตัวนี้นะ
เออ
คือเป็นนกป่าแล้วต่อมาได้
ต่อมาได้
ไม่ใช่นกเพาะ
ไม่ใช่นกเพาะ <laughs> นี่ตัวอย่างไปที่หมายเลย
เรียกคำเปลี่ยนคำไหม
อืม
ตัวนี้มัน หลายกุกเลย
หลายกุกสามกุก สองกุกเลียวกุกเดียวอยู่ในมันหมด
เหรอเวลาขันโยนเนี่ยนะ
เออ
แปลกนะเป็นนกป่าเนอะ
ไอ้นกป่านกป่า
ตาต่อได้กับมือ
กับมือเลยแหละ ต่อได้มากับมือเลย
คือเนี่ยผมก็เลยพามา ชมของแปลกนะเพราะว่ามีคารมนะครับมีคารม
อืม
เปลี่ยนดีนะครับนกแปลกๆแล้วก็มารีวิวให้รับชมนะ
อืม
นี่เลยมาแล้วตัวที่สองเป็นนกอะไรตา
เออ
ตัวเนี้ย
สองกุก
ตัวนี้เป็นสองกุกเหรอ
สองกุก
เดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อย ดีดนิ้วครูไหมตา
โอ้ไอ้นี่ครู
เหรอ เรียก สับครู
เอ้า
คารมอีก
คารมอีกมีอีก
ปีกด่าง
นิดหน่อยคารมนิดหน่อยอันนี้
เรียก เรียกและสับครูดีนะ เรียกคำครูคำเรียกคำเปลี่ยนไป เอาทำไมปีกด่างครับตัวนี้
มันขึ้นมาเองมันละเลี้ยงมา4 ปี 5 ปีมันปีกด่างขึ้นมางี้เลย
เหรอ
ที่แรกก็ดีที่แรกก็ดีดีนะ
ทีแรกก็เป็นปีกธรรมดา
ธรรมดา
อ๋อเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาปีก
ด่างขึ้น
ปีกด่างขึ้นมา 4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้ว
อ๋อเนี่ยนก 4-5 ปีนะ
นกไอ้บินนะ อันนี้ก็มีเจ้าพุทโธเหมือนกันเวลาไปตอน
เออ เหรอ ตัวนี้เรียกเพาะนะ
เดี๋ยวขอ
อ๋อเชื่องดีดนิ้วครู
<laughs>
อ๋อดีดนิ้วก็ไม่ค่อยครูเท่าไหร่ แต่ปีกด่างเนอะ คือ 4-5 ปีแล้วอยู่ดีๆก็
ด่าง
ด่างขึ้นมาเอง ทีแรกๆก็ไม่ด่าง
ธรรมดาเองเลยละเป๊ะเลยแหละ
เหรอ
แต่นี่ ออกด่างขึ้นมา
พอมันออกด่างขึ้นมาคนไม่รู้นึกว่านกเพาะเนอะ แต่เป็นนกป่า แล้วตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยตา
นกป่าแล้ว
กี่กุกครับตัวนี้ เนี่ยเรียกอยู่เนี่ย นกกี่กุกครับตัวนี้
กุกนึง
กุกเดียวเหรอ แต่ว่าตัวนี้มีคารม
มีคารม
เป็นนกต่อแล้ว
เป็นแล้ว ต่อมากินตั้งมากตั้งไม้แล้ว
ตัวนี้นะ เอาแล้วไอ้ตัวเบรกด่างอะตาตัวเนี้ย
โอ้ปีกด่างยิ่งได้มาก
เหรอ อ๋อคือเราไปต่อแล้วเฉลยเยอะแล้ว
แต่จะเลยเยอะแล้ว เอามาขาย ห้าตัว500 ห้าตัว500
เหรอ
เอามาค้างไว้รวมพอได้ห้าตัวก็มันมาเอา
เหรอ
500
อ๋อตัวนี้ต่อมาได้
ตัวนี้โอ้ยนี่มัน
ต่อทำเงินให้เราได้หลายพันแล้ว
หลายพันแล้ว
ครับตัวนี้เลยนะ นี่ครับเอามาปะทะกันนะตัวนี้ปีกด่างครับ ตัวปีกด่างนี่2กุกนะ โอ้ ตัวนี้ตัวคารมนะ แล้วปีกด่างขึ้นมาสวยด้วยเนาะ
<laughs> สวยเลย
คือผัดขึ้นมาเองทีแรกก็สีธรรมชาติ สวยเนี่ยเนาะ ผมก็ชอบอะไรแปลกๆเนี่ยแหละสวยดิ
ดังนะ
ชอบอะไรแปลกๆชอบอะไรเนี่ยอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยที่เขาไม่ค่อยมีกันที่เขาที่หายากๆอ่ะ
ไอ้นกเพาะมันเริ่มได้จะด่างแล้ว
มันก็เลยมันเลยสไตล์ไปเหมือนนกเพาะเลยแล้วตัวเนี้ยนะ
เออ ไปซื้อเขามาปีนั้นกับนกเพาะมันก็ไม่ด่างนะ
เหรอ
เออ
แต่ว่าตัวนี้ก็มีทั้ง1กุกหลิวตัน2กุก3กุกนะ
เออ
แล้วมีคารมผมชอบไอ้ตรงที่ว่าเรียกแล้วก็สับเนี่ยครับมันก็จะ หาดูยากๆหน่อยนะ
เออ
อะไรแปลกๆประมาณเนี้ย น้อยตัวก็จะมีอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ครับ
หาต่อมาเป็นกี่ร้อยตัวแล้วไม่รู้ไม่เห็นได้อย่างนี้ที
มันก็ไม่มีก็เป็นอะไรที่ว่าดูแปลกๆนะ
อืมไม่มี อืม
เราก็เลยมา ถ่ายรับชมแบบแปลกๆนะครับ พลาเป็นของแปลกนี้ต่างคนมันก็ต่างมุมมองนะหลายมุมมองบางคนก็มองเป็นลูกผสมบางคนก็มองเป็นลูกป่า
เออ
ครับมันแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่าเจ้าของว่านกป่า
นกป่า
ต่อมาได้กับมือ
กับมือเลยนี่
ครับผม ครับมันก็มองกันได้หลายแบบ
อืม
ของแปลกๆครับนี่เลย
ต่อบ้านเหนื่อยๆเลยยืนเล่นยืนเล่นเอ้าหัน เรียกให้ฟังไว้เอ้าอะไรวะนี่
ว่า
อืม
นะครับ อ่ะให้ดูสีแปลกๆนะ ทีแรกตัวนี้ตาว่าต่อมาสีธรรมชาตินะแล้วก็มา ถ่ายขนเนื้อ 4-5 ปีเนาะอยู่มา 4-5 ปีก็เลยกลายเป็นสี
เออ ดัง
ด่างป่าไปครับด่างแปลกๆครับ นี่เลย ส่วนตัวนี้นะครับเป็น นกไก่กุกเนาะ
ป่า อืม
ลูกป่าร้อยตาต่อมาได้นะแล้วก็แหมเรียกคารมดีจังเลยนะ ตัวนี้เลยมาเดี๋ยวผมมาขึ้นแฝนให้ดู
อืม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 
เรียก
อืม
ครับไอ ตัวนี้เป็นตัวที่ตาว่ามีหลายกุกในตัวเดียวกันนะคารมเนาะ
เออ เออ สามกุกสองกุกอยู่
เนี่ย เปลี่ยนแล้วเนี่ย เรียก นี่ครับเปลี่ยนดีนะส่วนตัวนี้เป็นตัวด่างเนาะ
อืม เอาวินนะ เอาวินนะ
อ๋อแต่เชื่องเนาะ
เชื่อง
ส่วนตัวนี้ก็นี่ครับนี่เลย
เริ่ม
เรียกครับเนี่ยเปลี่ยนนะ นี่ผมถามหน่อยถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสนใจตาแบ่งไหมเนี่ย
ขายไหมบัดดี
ตาขายไหมถ้าแบบ FC สนใจอ่ะ
ขาย
เหรอ
ขาย
อ๋อ ถ้าเกิดว่าFC สนใจก็แบ่งได้นะนกแบบนี้นะ ราคาก็ ฮะราคาไง
อันนี้ก็ 3,000 เลยไอ้ด่าง
เหรอ ตัวไอ้ด่างเนี่ยนะ
เออ
3,000 พอเป็นนกต่อเก่งแล้ว
แบ่งแล้ว ขันไปขันคาหลังคาเอวไปเลย
ตัวเนี้ยนะ
เออ
อ๋อสะพายไปในขันคามือเลย
เออขันคามือเลย
ได้เฉลยมา สร้างเงินให้เราเยอะแล้ว
เออให้ตังค์หลายแล้ว
เหรอ
เออ
เอาสมมติว่าเอาตัวคารมเนี่ยเอา เนี่ยตัวเนี้ยที่ว่าแปลกๆเนี่ย FC สนใจตาแบ่งไง
4,000ไม่ขาด
เอา 4,000 ไม่ขาดนะ
แต่ว่า บอกไอ้พี่เขาเอาอีกเลย
เหรอ
เออ เอ็งก็เสียดายที่หมายนะตัดสินใจว่าไปลงมา
เหรอ
เออ
อ๋อเราเสียดายเนอะแต่ก็ว่าไป
เสียดาย เออ
ถ้ามีใครให้ราคาถูกใจก็ขาย
ไอ้คนชอบนกเนาะแต่นกอย่างนี้ใครจะไม่ชอบ
<laughs> นี่เลย นี่แหละ นี่นะครับ เผื่อลูกค้าสนใจนะตัวนี้เป็นนกแปลกๆเนอะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น
เออ
สีแปลกๆเนอะ
เออ
นะครับสีแปลกๆเลยสองกุกนะ
สองกุก
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นนกต่อหนึ่งกุกนะ
หนึ่งกุกอันนั้นยังไม่เป็นนกต่อหรอก
อ้าวตัวนี้เป็นนกอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ใส่ไปเนี่ย
นก เออยังไม่ใส่พันยาทีเลยแต่ว่าขันดีจังเลย
เอาเหรือ
เออ
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่นกต่อนะครับตัวนี้เลย ยังไม่ได้ใส่ไปเนี่ย
ยังไม่ใส่พันยา
ขันดีจังเลย กุกเดียวแต่สองตัวนี้เป็นนกต่อแล้ว
ขันดีคู่ดี แล้วสองตัวเป็นนกต่อแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงตัวนี้หน่อยนะ เดี๋ยวนกไปจดให้ฟังเลยแล้วกันอ่ะตัวที่ว่ายังไม่เป็นต่อเนี่ย ขู่ไหมขู่ไหม ขู่ไหม หันไปได้นะ
ไม่เคยเอาจดกันสักทีหรอก
เหรอ
เออ กลัวคนเนี่ย
ยังไม่เคยเอาจดกันสักทีนะ
แต่ว่าขัน
แต่ขันดีอยู่นะ
ขันดีอยู่แล้วไอ้นี่
เหรอ
อืม ไอ้นั่นเราขันดีอยู่แล้ว
นี่เลย นี่ครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านตาหลีนะ
อืม
นี่เป็นนกแปลกๆครับที่ว่า หลายเสียงหลายคารมนะ
เออ
เป็นนกคารมนะครับหลายกุก
อารมณ์
หลิวตันหนึ่งกุกสองกุกสามกุกอยู่ในตัวเดียวกันหมดเลย
เออนั่นแหละ สองกุกสามกุกนิวตันนั่นแหละ
อยู่ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลย
แล้วก็มีคารมนะครับนี่เลยแล้วก็ส่วนตัวนี้นะ เป็นตัวด่างนะ
สองกุก
สองกุกนะครับนกด่างๆมีเชื่องตัวนี้ตาแบ่งอยู่ที่3,000แบ่งนะ
3,000 3,000แดง
ตัวนี้ 4,000 แบ่ง
เออ
นี่เลยตัดใจขาย
เออตัดใจขายหรอก
นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม รอบวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
นั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ